ลมหายใจบนรถแมคโคร แสงอาทิตย์ยามเช้า สาดส่องกระทบกระจกหน้ารถแมคโครคันใหญ่ ที่จอดนิ่งสงบอยู่กลางไซต์งาน เงาของคนขับรถ สะท้อนลงบนแผงควบคุม มันคือภาพสะท้อนของความเหนื่อยล้า อและความสิ้นหวังในชีวิต งานไม่มาเงินไม่มี ประโยคสั้นๆที่วนเวียนอยู่ในหัว มันเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ชีวิตที่เคยสุขสบาย เมื่อครั้งงานล้นมือ กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในบัดนี้ ความรู้สึกผิดหวังผุดขึ้นมา เมื่อนึกถึงคนที่เคยไว้ใจ แต่กลับพบว่าเป็นเพียงภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมา นั่งจิบกาแฟ ถอนใจแล้วคิด เงิน ไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่ตอนนี้กูใกล้ตายแล้ว ยังหาเงินไม่ได้เลย เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ รุมเร้าเข้ามาจนแทบจะทนไม่ไหว ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับอ่อนล้าลงทุกวัน แม้หัวใจสู้ แต่ไม่รู้จะสู้ไปได้แค่ไหน เขาคิดในใจ ความรู้สึกที่ว่าจะสู้ต่อไปนั้นยังคงอยู่ แต่กำลังใจกลับเลือนลางลงไปทุกที หลังจากต้มมาม่าซดกินรอบดึกแล้ว เขานั่งคิดอีก เอาจริงๆต่อให้เราจะทำงานหนัก หรือเหนื่อยแค่ไหน ถ้าคู่ชีวิตเราดี คอยช่วยเรา เราจะหายเหนื่อยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประโยคนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดไปทั้งหัวใจ เขาอยากจะถามตัวเองว่า ทำไมต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ทำไมชีวิตถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ ในขณะที่ความคิดมากมาย วนเวียนอยู่ในหัว เขาก็ได้แต่เฝ้ามองรถแมคโครคันใหญ่ ออที่จอดนิ่งอยู่เบื้องหน้า มันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตเขาในตอนนี้ ที่แม้จะยังคงอยู่ แต่ก็ขาดพลังและความหวังไปเสียแล้ว แต่ชีวิตต้องสู้ต่อไป ที่มา หนุ่มกบ เค โอ โอ เค เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ห้า ข้อคิดจากเรื่อง ลมหายใจบนรถแมคโคร เรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงของชีวิตคนทำงาน ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและความไม่แน่นอน ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ และนำไปปรับใช้ได้ ดังนี้ หนึ่ง ชีวิตไม่แน่นอน สิ่งที่เคยมีอยู่ อาจหายไปได้ทุกเมื่อ การเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลง จึงเป็นสิ่งสำคัญ สอง ความสำคัญของคนรอบข้าง คนรอบข้างมีส่วนช่วยให้เราผ่านพ้น ช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ สาม ความแข็งแกร่งทางใจ แม้จะเจอกับอุปสรรคแค่ไหน การมีกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เราสู้ต่อไปได้ สี่ การทำงานหนัก ไม่ใช่คำตอบเสมอไป การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ หากขาดปัจจัยอื่นๆ ที่เอื้อต่อความสำเร็จ ห้า การดูแลสุขภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ ควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ชอบบ้าง สรุป เรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญขององค์การมีสติในการใช้ชีวิต การรู้จักปรับตัว และการดูแลตัวเองให้มีความสุข โปรดติดตาม เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ทางช่อง YouTube banpedclub ทุกวันที่นี่ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยจ้า